สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเสื้อ Liquidblue หมาป่าอีกตัวหนึงนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูลายด้านหน้าก่อนนะ ตัวนี้เป็นป้าย Liquidblue ขาวนะครับ Liquidblue ขาว แต่โดนตัดออกไปครึ่งหนึ่งนะนี่ Liquidblue Made in USA นะ โดนตัดออกไปครึ่งหนึ่ง เป็นตะเข็บเดี่ยวนะครับตะเข็บเดี่ยวตัวนี้ตะเข็บเดี่ยวเดี่ยวคอแบบนี้ เดี่ยวแขน เย็บเดี่ยว แล้วก็เดี่ยวบ่านะเดี่ยวบ่า นี่ ชายเสื้อก็จะเดี่ยวนะครับ หมาป่าเป็นตัวปี 1995 นะครับ เดี๋ยวไปดูต่อปีก่อน นี่ 1995 แบบนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ มีด้วยกันหลายป้ายเหมือนกันนะครับ มีป้ายฟุตป้าย Liquidblue Liquidblue ขาว Liquidblue เทานะครับ มีผลิตออกมาเรื่อยๆ แต่ละ ลายลายหนึ่งจะมีผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ตรงยุคจะเป็นพวกป้ายขาวนะ ป้ายขาวป้ายฟุตอย่างเงี้ย เป็นตะเข็บเดียว นี่ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง แล้วก็ถ้าเป็นตัวปี 1995 จะเป็นหลังจอห์นคอนเนลแต่ตัวนี้เป็นหลัง 1996 นะ เดี๋ยวผมให้ดูรูปที่เป็นตัว ลายเซ็นนะครับ เป็นตัวลายเซ็นนะ แป๊บนึงนะครับ นี่ เนี่ย ด้านหลังจะเป็นลายเซ็นแบบนี้นะ ลายเซ็นจอแบบนี้เป็น 1995 แต่ตัวนี้จะเป็น 1996 หลัง แต่เป็นตรงยุคเหมือนกันนะครับ แต่หลังจะคนละหลัง อาจจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์นะผมว่านะ เรื่องลิขสิทธิ์ น่าจะมีส่วนนะ ของคนออกแบบลายนะผมว่านะ นี่ด้านหลังนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอแต่ตะเข็บคู่นะ ป้ายเทา ตะเข็บเดี่ยวไม่ค่อยเจอนะน้อย ไซส์ XL ผมก็ไม่ค่อยเจอนะ ส่วนใหญ่เจอแต่ไซส์ L สภาพดีๆหายากนะ ตัวนี้สภาพดีเลยนะ แต่ว่าเสียดายตรงตัดป้ายออกไปครึ่งหนึ่ง ส่วนใหญ่จะตัดด้วยลิขสิทธิ์แหละผมว่าลิขสิทธิ์นำเข้า เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝาก TikTok นี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะ ถ้ามีเสื้ออะไรเข้ามาใหม่เงี้ยจะมารีวิวหรือว่าสอนวิธีดูเสื้อวินเทจนะครับ ผมขอบคุณครับ